เจริญสุข เจริญพร เจริญกาย เจริญใจ เจริญในการงาน เจริญในหน้าที่ โยมพ่อโยมแม่นะครับ เอา มาถึงช่วงของรัฐบาลไทยครับ มาถึงช่วงของรัฐบาลไทยแล้วครับ บัดนี้ เบิ่งนะครับเด้อ แมวน้องลินจับครับ แมวน้องลินจับต่องวดครับ รัฐบาลไทย 16/2/67 16/2/67 อย่าลืมนะครับ 13 71 74 73 ครับผม นี่เป็นชุดของน้องแมวจับต่องวดครับ มาดูกันเลยครับ ว่าน้องแมวจับต่องวด จะเข้าอีกไหมครับ งวดก่อนเข้าครับ เข้า 63 ครับ งวดก่อนนั้นเข้า 63 ตรงๆ ของน้องแมวครับผม แล้วมาครับ อาจารย์ฝันครับ อาจารย์ฝันว่ามีโยมแม่ที่มาวัดดีๆ ครับ โยมแม่มากินมาทาน มาทำบุญทำกุศลทุกวันทุกวัน แต่แกหูหนักด้วย พูดไม่ค่อยได้ยินครับ ผมฝันว่าแกเดินทางมาวัดครับ แกเดินทางจะไปไหนก็ไม่รู้ครับ ไม่ได้มาวัดนะครับเนาะ แกเดินทางไปไหนก็ไม่รู้ครับ เดินไปเรื่อยๆ คนแก่นะครับเนาะ แกเดินไปเรื่อยๆ แต่แกเดินมาถึงเป็นประมาณทางสามแพร่งครับ ทางสามแพร่ง แกบอกว่าอย่างนี้ครับ แกบอกว่า อีกเส้นหนึ่งปิดครับ เส้นตรงปิดครับ เส้นตรงปิด แล้วแกเรียกเดินเอาสองทางครับ เขาให้เรียก แกเรียกเดินเอาสองเส้นทาง แต่แกเรียกมาทางทิศตะวันตกครับ เพราะฉะนั้นทางทิศตะวันตกแกก็เดิน เดิน เดิน เดินมาเรื่อยๆ คนแก่นะครับเนาะ ทั้งเหนื่อยทั้งเดินครับ แกเลยมาเห็นซุ้มประตูโขงกำลังสร้าง แกบอกว่าอย่างนี้ครับ ซุ้มประตูโขงกำลังจะสร้างจะทำครับ ทีนี้แกก็เดินมา อ้าว แกก็บอกว่าวัด แกเดินเข้ามาเห็นวัดครับ เป็นวัด เป็นสีทองเหลืองอร่ามงามสวยงามมากครับวัด แกบอกว่าอย่างนี้ ผมสัมภาษณ์แก ทีนี้ แกเลยบอกว่า เดินมาเรื่อยๆ จะมาเข้าด้านหลัง แต่มาเห็นกุฏิของผมก่อนครับ แต่ว่า อ้าว มันเป็นวัดของอาจารย์ มันเป็นวัดของอาจารย์วัดดงนาเพลิน เป็นวัดที่แกอยู่ เลยเพิ่นว่าบัด แกก็เลยเรียกอาจารย์ยาคู อาจารย์ยาคู อยู่บ่ ผมก็เลยว่าอยู่ อยู่ ออกมาดู อ้าว โยมแม่มาอีหยัง ดึกดื่นๆ โยมแม่มาทำไมดึกๆ ดื่นๆ ผมว่าเนาะ แกก็บอกว่าแกหลงทางมา อ้าวครับ ไปหลงทางมาจากไหน ตามที่ผมบอกสู่ฟังนะครับ ไปหลงทางมาจากไหน แกบอกว่าแกเดินมาถึงทางสามแพร่ง แต่ทางเส้นตรงปิด ไม่ให้แกมา แกเลยเรียกมาเส้นนี้ แกเรียกมาเส้นนี้เป็นวัดครับ วัดที่สวยงามมาก แกบอกว่าอย่างนี้ ผมบอกว่า เขาบอกแกว่าทาง แกบอกว่าทางขึ้นสวรรค์นะท่าน โอ้ นะครับ ผู้เฒ่าก็ฮู้จักสวรรค์นะครับเนาะ ผู้เฒ่าเฮาก็จักสวรรค์เด้อ ซุมื้อนี้ครับ <laughs> นี่นะครับ ผู้เฒ่าเฮาก็จะจักทางมาสวรรค์นี่ครับ บาดนี้ แกเลยเรียกเดินมาครับ แกบอกว่าแกเหนื่อย เหนื่อยมากครับ แกเหนื่อยมากแล้วก็ร้อนมาก แกเลยมาขอนอนพักผ่อน อ่ะ นอนพักผ่อนก็ไปนอนอยู่ที่ศาลานะโยมแม่ ผ้าห่มเสื่อสาดหมอนมุ้งก็อยู่นั่น โยมแม่ทำนอนเอาเลย ปูเสื่อปูสาดกางมุ้งนอนเอาเลยนะโยมแม่ ผมมาว่าอย่างนี้ครับ แต่มันทีนี้แกนอน ผมตื่นเช้ามา ผมฝันเนาะ ผมก็เลยเดินไปดูแกครับ แต่แกนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก หมุนเสาครับผม หมุนเสา เอาหัวแกนี่หมุนเสาครับ ทีนี้แกก็เลยบอกว่า ผมเลยบอกว่า ยาย ยาย อย่านอนอย่างนั้น ต้องกลับหัว กลับหัวทางทิศตะวันออกครับ มีปัญหาอยู่ตรงที่กลับครับ ให้กลับหัวมาทางทิศตะวันออก นอนไปทางทิศตะวันตก มันเป็นคนตาย มันจะเป็นคนตาย อย่านอนไปทางนั้น ด้านนั้นโยมแม่ แกก็เลยหันหัวมาทางทิศตะวันออก โอ้ย คันจั่งซั้น แม่ก็ตายดีเนาะ ว่าซั่นเด้ ยามมื้อเช้าเพิ่นมาวัดผมถามครับ เพิ่น แต่แกก็หันหัวมาทางทิศตะวันออก ให้กลับหัวมาทางทิศตะวันออกครับ อย่าลืมว่าคำว่ากลับนะครับเนาะ ที่นี่บัดนี้ครับ บาดนี้กลับมาทางทิศตะวันออกครับ ก็เลยมาตีเบิ่งเลขครับ ตีช่วยกันก็ได้นะครับ มันจะได้ตัวไหนครับ ได้ 495 ผมว่ายังไม่ได้รู้จักอายุแกนะครับ ผมมาตีความฝัน 496 ครับ ยังไม่รู้จักอายุแกเลย ผมมาดูที่ความฝันครับ มาตีความฝัน มารู้ทีหลังถามแก แกมาวัด แกบอกว่าอายุ 96 ย่าง 97 บู๊ย ครับ นี่อีก 2 ปีกว่า <laughs> นี่อีก 3 ปีกว่าก็ฮอด 100 ครับ ผู้เฒ่าผู้นี้ครับ แต่แกแข็งแรงมาก มาวัดทุกวันครับ นี่แหละครับ เอา ฝันเห็นแกครับ ว่าสิบ่เขียนโคตรลงหรอกครับ 97 อายุแก 96 ย่าง 97 นี้คือความฝันนะครับ นี้เป็นแนวทางความฝันครับ นี้คือความฝันครับ ความฝันอาจารย์ครับ ลงมาข้างล่างเป็นหญ้าสมอนครับ นี่ ลงมาข้างล่างเป็นหญ้าสมอน เมื่อวานนี้ญาติโยมอำเภอเพ็ญครับ อำเภอเพ็ญมาเยอะมากครับ มาเยอะ เลยพามาขอครับ แต่มีพระอาจารย์นิรุตครับ มาจุดธูปไว้ก่อนครับ ได้ 394 394 แต่ของหญ้าสมอนเข้า 63 งวดก่อนครับเข้า 63 ครับ ตรงๆครับ แต่วันนี้ได้ 394 394 ครับ แต่มาเนี่ยเลขลับครับ เลขลับวันที่ 16/2/67 ครับ ให้น้องแมวจับอีกครับ ก็เลยทำเป็นเลขลับครับ พวกคนที่มาตั้งแต่อำเภอเพ็ญน่ะ เขาอยากเจออยากเห็นว่าน้องแมวจับเลขยังไงถึงถูกทุกวันทุกวันนะครับ ฮานอยลาวพัฒนาถูกทุกวัน น้องแมวเขาจับให้ยังไง ก็เลยจับให้ดู โอ้ จับได้ง่ายมากครับ จับได้คำว่าออก 387 กับคำว่าออก ล่าง 69 กับคำว่าออกครับ โอ้ย เจ้าครับน้อง อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนครับ เอา นี่แหละครับ เลขฝันอาจารย์จะมีสองชุด 495 496 ครับ กับตัวอายุยายครับ 96 ย่าง 97 ครับ อายุยาย 96 ย่าง 97 อย่าลืมนะครับ อายุครับ เอา นี่แหละครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน อย่าลืมนะครับเด้อ เอา บาดนี้สิให้เบิ่ง นี่จะข้าวครับ เอา ลาว มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ครับ นี่แหละครับ แมวน้อยจับมื้อวานมึงนู่นแหละครับ โอ้ย ได้แต่คำว่าออก คำว่าออกครับ จะเอายังไงได้ครับ จะเอายังไงได้ มันออกอยู่บ่ครับ 87 78 มันขึ้นครับ เฮ้ย ผมเบิ่งก่อนครับ บัดเบิ่งก่อน มันให้เบิ่งครับ แมวน้อยจับได้ครับ โอ้ย วันที่ 7 วันที่เนี่ย ห่วยครับ มันออก อย่าออกสูงครับ ออก 97 โอ้ ก็มีอยู่ครับ นะ เกี่ยวมีเลขแมวน้อยจับได้อยู่ครับ เอ้า มันมีอยู่บ่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ เอา ก็บ่เป็นหยังครับ เนาะ มันผู้ซื้อเปลี่ยนที่หยังก็ถืกแล้วครับเนาะ มันออกอยู่นี่ครับ บ่เป็นหยังครับ เอา มาดูวันนี้ครับ ฮานอยวันที่ 7 ครับ ฮานอยวันที่ 7 เต็มๆครับ เอาให้เบิ่งฮานอยนำนะครับเด้อ บัดคือสิบ่ให้เบิ่งฮานอยนำแน่ คือมีแต่เว้าแท้ เพิ่นว่าบัดท่าจักได้ครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน วันที่ 7/2/67 ลาวสตาร์ฮานอยมารวมลาวสามัคคี เฮ้อ ลาวพัฒนาครับ วันที่ 7 มีฮอดลาวพัฒนาครับ บัดจัดได้ โอ้ <laughs> เอานี่แหละครับ เอาวันที่ 7 เนาะ วันที่ 7/2/67 ลาวสตาร์ฮานอยมารวมลาวสามัคคีลาวพัฒนาครับ 769 769 69 76 79 บุ้ย ครับ อายุแม่ใหญ่เฒ่ามาอีกแล้ว มาถึงสองอันเลยครับ บาดปาด ปาด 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 ปาดครับ บักแตง บักโม่ บักฮุกสุก บักนาวโลนครับ โอ้ย เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ มาอีกแล้วครับ เลขรถอาจารย์ 4560 4560 มื้อคืนนี่แตกสามตัว ลาวสตาร์ครับ นี่นะครับ 640 บ่ครับ มื้อคืนนี่แตกสามตัวเด้อครับเด้อ เลขรถอาจารย์ครับ แล้วมาครับ เลขตัวกันครับ เลขตัวกัน เลขตัวกันครับ 16 16 ครับ 169 16 19 ครับ 23 ครับ 23 เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะแม่เด้อ ซอยอาหารน้องแมวเลยเด้อครับเด้อ ที่ตนทางวัดทางวา น้ำมันโซล่าครับ ให้ไปถืกก็อย่าสิถืกซื่อๆ นะครับ คิดนำนะครับ ทางวัด โอ้ เป็นจั่งใดจั่งใดเนาะ นะครับ อาจารย์มาตัดสินใจเฮ็ดอันนี้มื้อนี้ขึ้นมาเด้อครับ ทางวัดมันขาดเขินครับผม นะครับ เอา สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ เป็นบุญเป็นกุศลที่ญาติโยม อาตมาก็เจริญพร เจริญพร เจริญพร